สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มารีมาสวนที่มีพลับพลึงแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เอามาลงไว้อีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่นี่นะคะสวนมารีจ้าสวัสดีค่ะ ตอนนี้มารีกำลังอยู่ในกระดอกกระเจียวนะ ดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ กระเจียวยักษ์นะคะ แต่กระเจียวอื่นก็พอมีประปรายนะคะ กระเจียวอื่นก็มีประปราย แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะมีกระเจียวที่ดอกสีส้มใหญ่ๆเนาะมารีเคยพาไปชมหรือยัง แล้ววันนี้ก็มาชมดอกลิลลี่ด้วยกันนะคะ ลิลลี่นะคะ พลับพลึงลิลลี่นะคะพลับพลึงลิลลี่นะคะ ได้ใจมากนะคะมีโคนต้นเขานะคะ โคนต้น หอมชื่นใจมากเลยท่านผู้ชมนะคะหอมชื่นใจมาก สวัสดีค่ะ เราอย่าไปเครียดกับเรื่องอื่นๆนะคะ <laughs> นะคะ มีหลากหลาย เราต้องปลูกหลากหลายนะคะ ปลูกหลากหลาย โคโล โคโลราคาไปแล้วบอนสีราคาไปแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ปลูกหลากหลายแล้วเราจะได้ชื่นชมนะคะ แล้วก็มีแบ่งปันนะคะ มีแบ่งปันอย่างนี้ อย่างนี้มันจะไม่เครียดกับราคานะคะ เราอย่าไปปลูกอย่างเดียวนะคะ ท่านผู้ชมนะคะจ้ะ อันนี้ไม่ได้รู้มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คือแนะนำตามที่วิถีของชีวิตของมารีเนาะ <laughs> ก็บอนสีก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยโคโลก็ไปแล้ว และอื่นๆก็ไปแล้วไม้ด่างอะไรก็ไปแล้วราคาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าไปซีเรียสเราปลูกหลาย ๆ อย่าง เสร็จแล้วได้เล็กได้น้อยก็ช่างมันเถอะความสุขของเราเนาะ นะคะแล้วอันนี้เดี๋ยวมารีจะพาไล่เริ่มต้นตั้งแต่ บอนสีบ้านๆนะคะบอนสีบ้านๆมารีก็เอามาลงดินไว้นะคะ ลงดินไว้ นะคะ ก็ฤดูฝนมาปุ๊บเขาก็จะมา เวลานั้นเขาก็จะโรยนะคะอันนั้นเป็นว่านมหาบัวนะคะว่านมหาบัว มหาบัวแถบมานี่ ตั้งแต่โน่นเลยค่ะ ยาวมานี่ ยาว แล้วก็อันนี้มหาหงส์นะคะ เป็นชนิดชนิดไปนะคะแต่อันนี้ก็พลับพลึงนะคะพลับพลึงนี้ด้านหลังจะเยอะนะคะพลับพลึงด้านหลังจะเยอะ ด้านหลังเลยไปนู่นค่ะจะเยอะนะคะ พึงลิลลี่นะคะ ไม่มีอย่างเดียว แล้วมีกระเจียวที่มีไตเติ้ลเมื่อกี้เนี่ยเนาะที่หัวข้อเมื่อกี้นะคะ กระเจียวยักษ์แล้วก็กระเจียวทั่ว ๆ ไปหลาย ๆ สีที่เอามาลงดินไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นพลับพลึงแล้งคอเผือกนะคะ อันนี้ดอกให้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ว่านมหาบัวช่วงแดดช่วงแล้งนะคะ มารีก็จะมาขยายเพิ่มนะคะ ขยายเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปโน่นก็จะเป็น เอื้องไหมนาด่างนะคะ เอื้องไหมนาด่างเดี๋ยวจะพาลงไปเซลฟี่ ชมความอลังของเอื้องไหมนานะคะ เอื้องไหมนาด่างนะคะ นี่เป็นดงเลยนะคะ เป็นดงเลยแล้วดอกกำลังบานนะคะ ดอกกำลังอันนี้นี่ช่อนี้กำลังตูมนะคะ ทางโน้นกำลังบานเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อันนี้กำลังบานนะคะ นะคะ สวยไหมคะนะคะ อันไหนถูกหรือว่าแพงเราปลูกไว้เถอะค่ะปลูกไว้ชื่นชมเราเพราะเราชอบเนาะนะคะ นี่ดอก เอื้องไหมนานะคะไม่สวยเฉพาะต้นนะคะนี่ค่ะ ไม่สวยเฉพาะต้นต้นนี้จะเป็นเอื้องไหมนา เขาบอกว่าจะมีญี่ปุ่นกับอะไรอ่ะไม่แน่ใจแต่ทีนี้ว่าเอื้องไหมนาของมารีเนี่ยใบจะเป็นกำมะหยี่นะคะใบจะนุ่มๆนะคะ ใบจะนุ่มๆนะคะ ถามเข้ามาได้นะคะ มีหน่อขุดสดขายให้เลยนะคะหน่อขุดสดขายให้เลยนะคะ150นะคะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาลงมาดู นี่ค่ะ อย่างเงี้ย โอ้มีแต่ยาหมดแล้วแต่เดี๋ยวจะถ้าไหนรับก็จะมาเลือกดูให้นะคะแต่อันนี้ก็ต้องรอมีใบก่อนนะคะอย่างเงี้ยนะคะแต่ตรงนู้นน่าจะ มีอยู่นะคะ นี่มารีจะลงเป็นอย่างๆไปนะคะเซตนี้ก็จะอีก เซตหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ตามแนวรั้วนะคะ ยาวไปโน่นเลยนะคะ ส่วนมารีไม่มีรั้ว <laughs> นะคะเอื้องไหมนา นะคะเอื้องไหมนา นะคะ เอื้องไหมนาด่าง นะคะ แล้วก็ถัดไป โซนซีกนี้มารีก็จะเป็นพุทธนะคะพริกพุทธทุกอย่าง แต่ก็ไม่ถึงกับทุกอย่างนะคะ มีประมาณ3พุทธหรือ4พุทธอันนี้ก็จะเป็นพุทธอะไรอ่ะพุทธมะลิลา นะคะ อันนี้จะเป็นพุทธที่เขาเอาร้อยมาไหล นะคะอันนี้ก็จะเป็นพุทธน้ำบุตร นะคะ แล้วก็อีกหลายๆพุทธอยู่ซีกโน้นนะคะ ซีกโน้นอยู่แนวซีกโน้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฟื่องฟ้านะคะอันนี้ก็จะเป็น อีกอะไรล่ะ นี่ค่ะ ก็จะลงดินไว้ประมาณนี้เสร็จแล้วเขาก็จะ ดอกได้ใจมากนะคะแล้วก็มีปนเปไปมะเขือพวงมะละกอนะคะมะเขือพวงมะละกอนะคะเราจะพาไปชม มะเดื่อ มาเลพัน มาเลยักษ์นะคะต้นมะเดื่อ พันสายพันธุ์มาเล ยักษ์มาเล <laughs> นะคะ นี่เลยค่ะได้ใจมากนะคะใบเท่าใบกระด้งเลยนะคะ มะเดื่อ ยักษ์มาเลพันยักษ์มาเลนะคะแค่ใบก็กินใจคนปลูกแล้วนะคะ คือไม่มีลูกก็ช่างเถอะเขาบอกว่าลูกเท่ากำปั้นนะ <laughs> จะรอชมกับมารีนะว่าจะลูกจะเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวมารีจะเอามาอัปเดตให้ชมนะคะ มะเดื่อ มีจำหน่ายอยู่นะคะไซส์แค่เอวอยู่ในกระถาง10 นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง10 นิ้วแต่ค่าส่งขอเป็น200 บาทนะคะเพราะเขายาวนะคะมะเดื่อนี่เรามีกิ่งตอนนะคะ มีกิ่งตอนอยู่ ค่าส่ง200นะคะค่าต้น350นะคะ เนี่ยค่ะปลูกเอาใบได้ใจมากนะคะ <laughs> นะคะ เนี่ยต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวเป็นพุ่มขนาดนี้ นะคะ ใบเนี่ยโอ้โหอลังวังเวอร์เลยมาถูกใจมารีมาก มารีไปเห็นมาบ้านคุณลุงที่รู้จักกัน แล้วใบเขาสวยมาก แต่ใบไม่ใหญ่เท่าของมารีนะคะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่ ต้นเขาใหญ่ต้นเขาแก่ พอมารีเอากิ่งตอนมาชำโอ้โหได้ใจมากนะคะ คนชอบนะ คนชอบใบไม้ <laughs> นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมตานี กล้วยตาโอ้ยไม่ใช่ตานี โอ้ตานีต้นนี้รับมาแบบ ไม่ด่าง เขาบอกเอาไปลุ้นด่างเอา แต่ตอนนั้นแพงเวอร์วัง ซื้อมาประมาณ 5,000 บาท ไม่โอนะคะ ไม่ด่างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูปลาปัว ปลาปัวปลาปัวปลาปัว <laughs> นี่สวยไหม ด่างปลาปัว นะคะ มีหน่อชำอยู่แบ่งอยู่นะคะ หน่อละ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยถามเข้ามาได้นะคะ แดงอินโดนะคะ แดงอินโด แดงอินโดก็เอามาลงแล้วนะคะ ได้ใจมากหนอนลงด้วยวันนี้ <laughs> หนอนลงหนอนลง นี่ นะคะหนอนลงมีลูกแล้ว เดี๋ยวจะมาเคลียร์เขาดูสักหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวโอ้มะนาวท่านไหนไม่มีนะมะนาวสวนมารีนะ เยอะมากนะคะสวนโน้นก็เยอะสวนนี้ก็เยอะ ดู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  ดูดู <laughs> พามาดูมะนาวเดี๋ยวจบลงที่มะนาวแล้วกัน คุณลุงมาตัดหญ้าให้ นะคะ จ้างั้นวันนี้ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอดูเคลียร์ต้นไม้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป <laughs> โอ้ยมะม่วงเอามะม่วงอีก ลืมให้ชมมะม่วงลืมให้ชมมะม่วง มะม่วงทั้งปีค่ะ อ๋อไม่จบแล้ววันเนี้ยนี่ มะม่วงทั้งปีนะคะ มีกินทั้งปีนะคะ จะยำปลากระป๋อง <laughs> ปลากระป๋องเด้อยำปลากระป๋องเด้อเต็มต้นเลยท่านไหนอยากได้ก็มานะคะสระแก้วนะคะจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีสองรอบด้วยสวัสดีสองรอบแล้ว <laughs>